ต่อเสียบต่อสีแดงสีแดงสีแดงห้ามใช้มือจับช่วยนะครับห้ามใช้มือจับช่วยถ้าทีมไหนใช้มือจับช่วยถือว่าฟาวล์นะครับสีเขียวสีขาวสีขาวไปแล้วสีขาวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสีแดงเรื่อยๆมันจะหลุดแล้วครับต้องจับเออต้องจับใส่จับใส่แล้วต้องปล่อยมือนะครับสีชมพูสีชมพูสีเขียวสีเขียวสีเขียวคุณภูโอ้ยพันธิวามาแล้วครับสีขาวไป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 โอ้ยนะครับสีขาวสีขาวจะหลุดแล้วจับเปลี่ยนนะครับสอดโอ้ยสอดใส่สอดใส่ให้มันจำแล้วก็วิ่งไปวิ่งไปสีขาวสีขาวจะเข้าเส้นชัยแล้วตอนนี้สีแดงแซงสีแดงแซงสีแดงแซงสีขาวสีขาวว่าไงสีแดงแซงสีแดงแซงโอ้โหสีขาวเข้าเส้นชัยสีแดงสีแดงโอ้โหแสดงว่าท่านผู้ช่วยไม่ถนัดนะครับท่านผู้ช่วยไม่ถนัดดีสีสีชมพูสีชมพูแซงครับสีชมพูหลุดแล้วกลับขึ้นมาใส่เอาละครับสีเขียวสีเขียวสีเขียวโอ้ยนะครับสีเขียวไปแล้วครับสีแดงสีชมพูสีเขียวคุณครูละเวกต้องไปติวเข้มแล้วครับเย็นนี้โอ้โห นะครับเอ้ยมันหลุดไว้โพ้นท่านว่า